สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องนะครับ บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นครับมื้อนี้กะ มาพอกันคือเก่าครับสำหรับแนวทางของ ตาใจดีโคราชนะครับ สำหรับแนวทางของตาใจดีโคราชนะครับ แนวทางรัฐบาล นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำ อ่ะฟังเสียงเพิ่นก่อนครับพี่น้อง ฟังเสียงเพิ่นก่อนเพิ่นห้องอีกแล้ว อ่ะแนวทางรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก เดือน สิบเอ็ด พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แนวทางของตาใจดีโคราชนะครับสำหรับวันนี้นะครับ วันอาทิตย์ที่ สิบ นะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเซียนขอนแก่นค่ะนำแนวทางของตาใจดีโคราชนะครับ มาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าครับสำหรับ รัฐบาลไทยของตาใจดีโคราชงวดประจำวันที่ สิบหก เดือน สิบเอ็ด พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับงวดที่ผ่านมาของตาใจดีโคราชนะครับ บ่เข้าเนาะครับพี่น้องเนาะแต่ว่า กะ เอามานำเสนอให้ เอฟ ซี ทางช่องได้เบิ่งได้พิจารณาไปพร้อมๆกันนะครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวเซียนขอนแก่น อ่า เดินไปหยิบปากกาแป๊บหนึ่งครับพี่น้อง อ่ะ สำหรับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้อง เอฟ ซี ทั้งช่องนะครับอ่ะเฮากลับมาฟังคำเตือนกันก่อนครับพี่น้องครับคำเตือนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้อง อ่ะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุน ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่น้องครับ สำหรับแนวทางของตาใจดีโคราชนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเซียนขอนแก่น อ่ะ มาแล้วครับพี่น้องเนาะอ่ะ สำหรับวันนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องนะครับ ของเซียนขอนแก่นนะครับ อ่ะเซียนขอนแก่นค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆเลขเด็ดหวยดังๆจากทางช่อง บี ที Channel หรือว่า เซียนขอนแก่นครับตาใจดีโคราชนะครับพี่น้องเด้อ อ่ะก่อนๆนะครับ ตาใจดีโคราชเพิ่นก็ เคยเข้านะครับ เลขเด่นวิ่งรูดเพิ่นไหนมาแต่ก่อนๆนะครับก็เข้าดีนะครับพี่น้อง แต่เลขจับคู่ของเพิ่นบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่างวดนี้บ่แน่นะครับพี่น้อง บ่แน่บ่นอนจักอย่างครับพี่น้อง อาจจะเข้างวดนี้ก็ได้ครับจับคู่นะครับ อ่ะ เขาก็บ่รู้คือกันบางอาจารย์บางท่านก็เข้าบางท่านก็หลุดนะครับพี่น้องก็คือกันครับพี่น้องมีเข้าก็มีหลุดนะครับ นำเสนอเป็นแค่แนวทางให้กับ เอฟ ซี ทางช่องคือเก่าด้วยครับพี่น้องเด้อสำหรับตาใจดีโคราชนะครับ อ่ะพี่น้องครับเดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งครับเชียนขอนแก่นเดินไปหยิบของแป๊บหนึ่งครับพี่น้อง น้องกบน้องกบ อยู่ไหนอะ อ่ะ เอฟ ซี ทางช่องกินข้าวแลงกันหรือยังเนาะ ครับกินข้าวแลงกันหรือยังครับพี่น้องครับ เอฟ ซี ครับ สำหรับเซียนขอนแก่นกะ วางแนวทางของ หุ้นน้อยรวมผ่านไปแล้วครับพี่น้อง เซียนขอนแก่นก็วางผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับหุ้นน้อยรวมลาวดาวโจรดาวโจรปกตินะครับวางให้ไปเรียบร้อยแล้วครับเซียนขอนแก่นกะ กินข้าวเรียบร้อยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ทางช่องกินกันหรือยังครับพี่น้องครับ อ่ะมาเบิ่งแนวทางของตาใจดีโคราชด้วยครับพี่น้องเด้อ อ่ะ สำหรับแนวทางของตาใจดีโคราชเดี๋ยวเซียนขอนแก่นนะครับ สิจอเน้นๆให้ตามที่อ่า ตาใจดีโคราชเพิ่นอ่า จอมาให้นะครับพี่น้องอ่ามาเบิ่งครับเด่นวิ่งรูดนะครับ บนล่างนะครับเลขเด่นบนล่างเด่นวิ่งรูดนะครับหลักสิบนะครับเด่นวิ่งรูดเก้ากับศูนย์นะครับ อ่ะเด่นวิ่งรูดเก้ากับศูนย์อ่ะผมเป็นหลักสิบด้วยครับพี่น้องหลักอ่า หลัก สิบก็คือเก้านะครับพี่น้อง หลักสิบก็คือเก้าหลักหน่วยก็คือศูนย์นะครับพี่น้องเพิ่นจับมาแบบนี้นะครับพี่น้องครับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับต้องเข้าอ่าก็ต้องเข้าใจนะครับพี่น้องเนาะเพิ่นจับมาแบบนี้ เซียนขอนแก่นก็ทำตามเพิ่นเฮ็ดมาเนาะครับพี่น้องเนาะ อ่ะหลักสิบก็คือเก้านะครับ หลักหน่วยห้าเจ็ดแปดนะครับหลักสิบก็คือเก้าจับคู่ เก้าห้าเก้าเจ็ด เก้าแปดนะครับพี่น้องครับ เก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าแปดนะครับ ส่วน อ่ายุงนะพี่น้องเนาะ ยุงกันหลายอะไรครับพี่น้องครับขนาด ดู แต่ว่ามาจังได้เนาะพี่น้องเนาะ มาหลายครับ อ่ะหลักสิบนะครับ เก้านะครับหลักหน่วยห้าเจ็ดแปดจับคู่นะครับเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าแปดนะครับ ตาใจดีโคราชเพิ่นเน้นไปที่เก้า ห้านะครับพี่น้อง กับเก้าแปดนะครับพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางของตาใจดีเพิ่นเน้นให้เก้าห้า เพิ่นบ่ได้เน้นหรอกครับแต่ว่าเซียนขอนแก่นคิดว่าเพิ่นสิ เน้นให้เก้าห้ากับเก้าแปดครับเพราะว่า ชุดสามตัวก็มีนะครับพี่น้องชุดสามตัวเพิ่นก็มีให้มาเนาะพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งครับพี่น้อง หลักสิบนะครับที่มาประกบกับศูนย์ก็คือหลักสิบก็คือห้าเจ็ดแปดนะครับพี่น้อง เพิ่นจับคู่ให้มากก็คือห้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์นะครับสำหรับ ชุดสามตัวนะครับพี่น้องชุดสามตัว อ่า ชุดสามตัวของเพิ่นไหนมากครับ ชุดสามตัวที่เซียนอ่าที่ตาใจดีโคราชให้มาก็คือเจ็ดเก้าห้านะครับเซียนขอนแก่นก็เลยคิดว่าต้องเป็นเก้าห้าตัวเน้นเพิ่นครับเพราะว่าเจ็ดเก้าห้ากับเจ็ดเก้าแปดนะครับพี่น้องเพิ่นให้มาซ้ำนี้ครับเลขสาม ตัวสองชุดนะครับเลขชุดสามตัวสองชุดนะครับเจ็ดเก้าห้าแล้วก็เจ็ดเก้าแปดนะครับพี่น้อง ส่วนตัวจับคู่อาพี่น้องครับเบิ่งไปพร้อมๆกันครับครับสำหรับแนวทางของตาใจดีนะครับแคปหน้าจอเด้อครับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับพี่น้องชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับพี่น้องครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับสำหรับแนวทางของตาใจดีโคราชนะครับ งวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตาใจดีโคราชรัฐบาลไทยที่พี่น้องเด้อเพื่อนบอกว่า เด่นวิ่งรูดเก้ากับศูนย์นะครับพี่น้องเด่นวิ่งรูดเก้ากับศูนย์นะครับ เด่นวิ่งรูดเก้ากับศูนย์ส่วนตัวประกบนะครับพี่น้อง อ่าตัวประกบนะครับ เก้าจับคู่ได้ที่ เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปดนะครับ สำหรับศูนย์นะครับพี่น้อง เพิ่นจะประกบกันครับ ห้าเจ็ด แปดนะครับ จับได้ที่ ประกบกันได้ที่ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์นะครับพี่น้องครับ เบิ่งตามนี้ก็แล้วกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องเพราะว่าตาใจดีโคราชเพิ่นจับมาให้จังซี่เด้อพี่น้องเด้อ เก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าแปด ห้าศูนย์ห้าห้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ครับพี่น้องแล้วก็ชุดสามตัวนะครับสองชุดก็คือเจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าแปดนะครับ เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าแปดนะครับพี่น้อง เซียนขอนแก่นก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นตัวเน้นก็น่าจะเป็น เก้าห้า แล้วก็เจ็ดแปดนะครับพี่น้อง เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าแปดนะครับส่วน ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ตาใจดีโคราชเพิ่นบ่ได้เน้นให้เด้อพี่น้องเด้อกะเอาตามนี้ก็แล้วกันครับพี่น้องครับแคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางของตาใจดีโคราชเด้อครับพี่น้องเด้อ หลักสิบก็น่าจะเป็นที่ น่าจะเป็นเน้นไปที่เก้านะครับพี่น้อง ส่วนหลักหน่วยก็น่าจะเน้นไปที่ ห้า กับแปดนะครับพี่น้องครับ ตามที่อ่าเซียนขอนแก่นเห็นนะครับที่เพิ่น อ่าเน้นมาให้แบบนี้นะครับพี่น้องเนาะ เพิ่นเน้นหลักสิบก็คือเน้นเก้านะครับพี่น้องครับจับคู่ก็คือเก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปดนะครับตัวเน้นก็คือเก้าห้า เก้าแปดนะครับพี่น้องพอเพิ่นจับคู่ให้สามตัวชุด สองชุดก็คือเจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าแปดส่วนศูนย์นะครับพี่น้อง อ่ะ ประกบกับห้าเจ็ดแปดได้ที่ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์แปดศูนย์นะครับพี่น้องครับสำหรับ แนวทางของตาใจดีโคราชนะครับ มื้อนี้นะครับพี่น้องครับ เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เด้อครับพี่น้องเพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่อง บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องครับอ่ะ สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเฮงๆปังๆไปด้วยกันสำหรับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับตาใจดีโคราชนะครับชอบกระจัดขัดก็ผ่านนะครับพี่น้องเด้อบังคับกันบ่ได้ครับพี่น้องถ้า เอฟ ซี นะครับ ชอบกระจัดนะครับพี่น้องบ่ชอบกระพานนะครับพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ที่เดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับพี่น้องก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับพี่น้องส่วน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็ ดูแลสุขภาพกันนะครับพี่น้องครับ อ่าหนาวหนาวหอนนอนฝนฝนก็มาครับพี่น้องก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับ มีเงินใส่หลายๆเด้อครับพี่น้องครับ ก็ขอให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จนะครับอ่า คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนานะครับสำหรับมื้อนี้นะครับเซียนขอนแก่นกสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนพอกันใหม่เด้อครับพี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็พอกันกับตาใจดีโคราชนะครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่านนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะครับเซียนขอนแก่นลาพี่ลาน้องไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ